สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันจะพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นบ้านแฝด2ชั้น ไซส์ที่ดินขนาด 37 ตารางวาค่ะ ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นบ้านที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังของวันนี้เองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณด้านในพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ เป็นถนนหน้าโครงการนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นโครงการประภัสสรที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นบ้านแฝดนะคะ ไซส์ขนาด 37 ตารางวา พอจะมีพื้นที่สเปซสวนข้างบ้านนะคะ อันนี้เป็นสภาพแวดล้อมเป็นถนนภายในโครงการนะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ หันทางทิศใต้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณด้านในด้วยกันค่ะ ไปค่ะ สำหรับโรงรถนะคะ ก็เป็นจุดที่ทางเจ้าของบ้านต่อเติมเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ตรงบริเวณด้านข้างนะคะ อาจจะดูรกร้างสักหน่อยเนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยย้ายกลับไปต่างจังหวัดแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาดูแลนะคะ แต่ว่าถ้าจินตนาการว่าเรามีการปรับพื้นที่นะคะ อาจจะจัดเป็นสวนหรืออาจจะปูกระเบื้องขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะคะ ของผู้อยู่อาศัยเจ้าของคนใหม่นั่นเองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปตรงบริเวณด้านในด้วยกันค่ะไปค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ 1 ห้องโถงนะคะ แต่ว่าเป็น original คือเจ้าของเนี่ยยังไม่ได้มีการต่อเติมครัวเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูบริเวณด้านใน แต่จุดแข็งของบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของราคาก็มีความยืดหยุ่นนะคะ มีการปรับราคาลง ก็เป็นชั่วโมงที่ผู้ซื้อเนี่ยเป็นดีลที่ดีมากๆนะคะ ที่มีความสนใจบ้านในทำเลโซนนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ได้นะคะ แล้วก็เจ้าของเนี่ยมีความยืดหยุ่นในเรื่องราคาพอสมควรและในชั่วโมงนี้เนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยย้ายกลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจยังไงก็สามารถติดต่อนะคะ เข้ามาตามเบอร์โทรบริเวณด้านล่างท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อน1วันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณด้านในด้วยกันค่ะ ไปค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นโถงของบ้านหลังนี้ค่ะ สำหรับมุมตรงนี้นะคะสามารถเอา เคาน์เตอร์ตรงนี้ออกได้นะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยแล้วก็ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารค่ะห้องโถงก็จะกว้างแล้วก็โอ่โถงขึ้นนะคะ มองกลับ นี่นะคะ มีพื้นที่สวนข้างบ้าน อันนี้อาจจะดูอึดอัดดูแคบนิดนึงเนื่องจากว่ามีเคาน์เตอร์อันนี้อยู่นะคะแล้วก็ต่อเติมตรงบริเวณด้านหลังเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะเป็นครัวไทยในการทำกับข้าวทำอาหารนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ใช้สอยตรงบริเวณตรงนี้เป็นห้องโถงที่เปิดโล่งสบายขึ้นนะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะมีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบริเวณชั้น2กันนะคะ ตรงมุมนี้จะเป็นห้องเก็บของของบ้านนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2กันค่ะ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศเนาะ อันนี้เจ้าของนะคะ ขายบ้านตามสภาพนะคะก็เลยถอยราคาลงมาพอสมควรนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดิวราคาดีมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านนะคะในทำเล โซนใกล้ๆกับโลตัสบ่อวินนะคะตรงนี้ใกล้โลตัสมากๆเลยแล้วก็ มีไทยวัสดุมาเปิดมีแมคโครมาเปิดนะคะใกล้ๆกับโครงการหมู่บ้านประภัสสร เราขึ้นมาชั้น2แล้วนะคะ ค่ะตรงบริเวณตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะของชั้น2ก็มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Master Bedroom ก่อนนะคะประกอบไปด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็น Master Bedroom นะคะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ตรงบริเวณ ด้านหน้าของบ้านหลังนี้ค่ะ มีแอร์แถมให้1ตัวนะคะ แล้วก็เตียงกับที่นอนนะคะแต่ผู้ซื้ออาจจะน่าจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็น Master Bedroom นะคะ อันนี้นะคะเป็นห้องนอนใหญ่ของบ้าน เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กนะคะ จะประกอบไปด้วยห้องนอนเล็กอีก2ห้องนะคะ อันนี้นะคะ เป็นห้องนอนเล็ก แล้วก็ห้องนี้ก็จะใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นวิวนะคะจากห้องนอนเล็ก ชั้น2ของบ้าน นี่นะคะเป็นพื้นที่ ดินพื้นที่สวนข้างๆบ้านนะคะ ที่อาจจะมาจัดสวน ทำพื้นที่สวนหรือว่าต่อเติมเพิ่มได้นะคะ อันนี้เป็นทางเข้าห้องน้ำนะคะ มองมุมกลับ พื้นที่ด้านหลังของบ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นเดิมๆยังไม่มีการต่อเติมนะคะ สำหรับผู้อยู่อาศัยเจ้าของคนใหม่เนี่ยก็อาจจะมีการต่อเติมหลังคานะคะแล้วก็ทำเป็น ครัวไทยนะคะก็จะทำเป็นครัวไทยบริเวณพื้นที่ตรงนี้ได้กับลานซักล้างนะคะ และยังพอมีพื้นที่ข้างๆนะคะ ของบ้านหลังนี้ด้วยพื้นที่ดินเนี่ยไซส์37 ตารางวา ถ้าอยากต่อเติมเพิ่มเนี่ยยังมีพื้นที่ข้างๆให้อีกนะคะ มีปั๊มน้ำให้ถังน้ำสำรองใต้ดินนะคะ อันนี้อาจจะดูรกร้างสักนิดนึงเนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยกลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็จะไม่มีคนมาดูแลพื้นที่สวนหรือบริหารจัดการตรงนี้ให้นะคะ มุมนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณสวนข้างบ้านนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านแฝด2ชั้น ทำเลใกล้กับโลตัสบ่อวิน แมคโคร ไทยวัสดุ สนใจนะคะก็สามารถโทรติดต่อตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยค่ะ